คุณพร้อมหรือยังกับความมันแบบระเบิดควบคู่กันในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นี่คืองานการแข่งขันที่ทุกคนรอคอย โดยจะออกอากาศไปยัง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกในวันศุกร์ที่ สาม ตุลาคมนี้ โดยมีการจัดการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง คู่ที่นำเสนอการต่อสู้ที่มีทั้งในรูปแบบมวยไทย คิกบ็อกซิ่ง และการต่อสู้แบบผสมผสาน MMA เอ็น เอ็น คู่เอกของรายการที่ทุกคนต้องจับตามองคือ วรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้ม นักมวยซ้ายวัย ยี่สิบสอง ปีจากบุรีรัมย์ที่มีออร่าผู้ชนะอย่างเต็มเปี่ยมเขาจะต้องเจอกับก้องกุลาจิตรเมืองนนท์นักสู้ฟอร์มฮอตวัย สิบเก้า ปีจากร้อยเอ็ด ซึ่งยังไม่ เคยพ่ายแพ้ในรายการนี้โดยการแข่งขันครั้งนี้เป็นประเภทมวยไทย ที่มีน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ เอ็น เอ็น นอกจากนั้นคู่เอกในระดับนานาชาติที่น่าสนใจอีกคู่คือ บ็อกดันชูมารอฟ นักสู้ที่เปี่ยมไปด้วยพลังจากบัลแกเรียวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจะเปิดฉากดวลกับ มาเชคาปินสกี กำปั้นแกร่งจากโปแลนด์วัย ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งทั้งสองมุ่งหวังที่จะเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวท หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ปอนด์ เอ็น เอ็น ยังมีคู่มวยที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายตัวอย่างเช่น ไทสัน แฮร์ริสัน จากออสเตรเลียที่หวังจะคว้าชัยเป็นครั้งที่สามติดต่อกันพบ กับพาแฮมกีราจากอิหร่านนอกจากนี้ยังมีโชว์จากนักสู้สาวขวัญใจแฟนๆอย่าง ตังตัง ส.เดชะพันธ์ที่จะต้องเผชิญหน้ากับซินเทียฟลอเรสจากเม็กซิโก เอ็น เอ็น คุณสามารถติดตามผลการแข่งขันและไฮไลท์การต่อสู้ได้แบบเรียลไทม์ที่ด้านล่างทั้งหมดนี้คือคู่ในรายการที่คุณไม่ควรพลาด เอ็น เอ็น หนึ่ง มวยไทย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ N วรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้ม versus ก้องกุลาจิตรเมืองนนท์ เอ็น เอ็น สอง มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท N ไทสัน แฮร์ริสัน versus พาแฮมกีราช เอ็น เอ็น สาม มวยไทยรุ่นสตรอเวท N พิชิตชัย พี เค แสนชัย versus สิงห์ธนวัฒน์ นานกยีนลาดกระบัง เอ็น เอ็น สี่ มวยไทย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ N ปานพเด็จ เอ็น เอฟ ลูกสวน versus เพชรชอนภูเอกปูยิน เอ็น เอ็น ห้า มวยไทยรุ่นอะตอมเวท N ฟาลิขิตนายกจอยประจีน versus โมฮัมหมัด ร็อกคี เรโด เอ็น เอ็น หก มวยไทยรุ่นอะตอมเวท N เหลี่ยมเพชร ส.เดชพันธ์ versus เทพคามินธนพลรีสอร์ท เอ็น เอ็น เจ็ด คิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวท N บ็อกดันชูมารอฟ versus มาเชคาปินสกี เอ็น เอ็น แปด มวยไทย หนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ N เอริก เดอะอานิมอล ลูอิส versus แมมเมตอัมราลิเยฟ เอ็น เอ็น เก้า มวยไทยรุ่นอะตอมเวท N ตังตัง ส.เดชพันธ์ versus ซินเทียฟลอเรส เอ็น เอ็น สิบ มวยไทย รุ่นสตรอเวท N น้องมอสลูกบ้านใหม่ versus นารูโตะ เอ็น เอ็น สิบเอ็ด การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นแบนตัมเวท N ลูคัส เทสเมเนีย กานิน versus อายุมุยามาโมโตะ เอ็น เอ็น สิบสอง การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวท N ชองโคลสักลาก versus ควร อี แอล เพโทรน ตรูคิโย เอ็น เอ็น ใครบอกว่าเป็นกีฬาเพียงแค่การต่อสู้ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคู่ต่อสู้และการต่อสู้ในศึกนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง มันคือโอกาสที่ดีที่จะแลกเปลี่ยนมุมมอง และสร้างการสนทนาเกี่ยวกับความน่าตื่น เต้นและความท้าทายในวงการนี้